ครับผมเมื่อกี้ก็พากันลงน้องกับแม่ยายนะครับผมนี่นะครับปลาที่ได้นะครับผมเมื่อวานก็เอาไปหลายโลแล้วครับผม วันนี้ก็เอาไปอีกครับผมขายได้หลายร้อยแล้วครับผมนี่นะครับปลาในทองนะครับผมวินลองจับปลาในลงมาดูดิ
ใหญ่ๆเหรอ
ตัวใหญ่ จับใส่ถุงก่อนเลยก็ได้ นี่นะครับ มันเยอะครับปลาตัวนี้หนักครับผมกิโลวะเนี่ย
โจมลูก
ปุ๊บ จับใส่เลยระวังปลานิลเด้อปลาหมอเอาไว้ปล่อยอันน้องเถอะ นี่นะยายจับใส่แล้ว
ใส่สเก็ตสีส้ม
นี่ครับลงกัน2 คนครับแต่เช้าเลย กับแม่ยายนะครับ ไปขาย
เจ้าขายรถถ้าเรากิน กินไหม อันนี้ขายให้อยากซื้อ
จะกิน สะแปะ
เอาอ
สะแปะ
อกเพราะว่าจะเอาปลารุ่นใหม่มาลงนะครับผม รุ่นนี้ก็มันมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นี่ปลาขาวก็มีนะครับผมนี่ ขาว
ให้เจ้าเพียเอา
ตะเพียน
ปลาเค็งมันน่ะ
เนี่ยนี่ปลาหอย <laughs> ให้ต้ม จะเอาออกให้หมดปลาได้ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่งนะครับผมอยู่ในถังใหญ่
เอาก็มาอยู่ว่าคือสามตัวแต่ตัวเดียว
ปลาคอใหญ่ลากรอบเดียวตอนนั้นเข้า3 ตัวตัวใหญ่เลยครับเอาไม่อยู่นะครับเพราะมันตัวใหญ่มากแหก็แหเล็กๆนะครับผม ได้ตัวหนึ่งตัวอีก2 ตัวรอดหนีไปครับ ตอนนี้ยังเอาไม่ได้อยู่ในน้องนะครับต้องเอาขึ้นก่อนนะครับผมงั้น
ของเตรียม
เสียกาด
เดี๋ยวเอา
รถบรรทุกเตรียมส่งของ
งั้นเดี๋ยวเอาอันมาปล่อยเดี๋ยวมันจะกิน
ได้เอาไฟมีเรื่องโทรศัพท์
เออ
เดี๋ยวเอาไปปล่อย
ไอไปปล่อยน้องเขา
ตัวนี้จะเอาไปปล่อยนะผมปล่อยในน้องน้อยนะครับผม น้องน้อยผมก็สูบน้ำใส่ตลอดนะผมนี่นะครับน้ำไม่เคยขาดนะผมเป็นน้ำบาดาลสูบโซลาร์เซลล์นะครับผม นี่ปล่อยไว้ปลาหมอ กับหอย ทำความสะอาดน้องใหญ่นะผมแล้วก็จะเอารุ่นใหม่มาปล่อยนะครับจะสูบไปเติมแล้วก็ปล่อย ตอนนี้ขึ้นมาพักก่อนกินน้ำกินท่านะครับ โอเคครับผม กินน้ำก่อน